เก็บ
บ่แม่นมือเขาเอิ้นตา
เต้า จัก
โอ้ยเขาลงมาหอดปลาเลย ก้นรถ อยู่ก้นรถเอามาเงาะขืนเห็นแต่เปลือกก้อนเก่งๆ
อืม
คุณไปขึ้นต้นอันนี้บักเงาะถ่ายรูปให้บ่เสี่ยงถ่ายรูปให้
มันจังบ่นา
หมู่ก็กินบักเงาะก็ไปกินบักเงาะ
นั่นกระโปรงแดงยังแลนหนีโทรวิทยุโทรทัศน์พัดลมอีก
ต้นปุ่นยังสุกหลาย
พี่พี่
อู้ต้นพี่ยังขาด
จะไปงาหา
งาหักได้นะ
เอาถอดตัวแล้วเว้ยบาดนี่ ถูกแล้ว เอากระสอบมาตัว
คนนึงกินได้หมด
ขึ้นให้สิขึ้นให้ไฟ สิขึ้นให้ไฟก็บ่เอาบ่
นี่
หมู่เฮามีกระสอบมาเลย
มันเอาอย่าง
เอากระสอบมาก่อน
กระสอบมาใส่
หวานดีเนี่ย
แม่แน่ต้นพุ่นน่ะแด้เต็ม งาบักขามบ่ไปอย่าง
เอาไปให้ไหน
ลงดีกว่า เดี๋ยว
เก็บเต็มถุงเนี่ยไม่ต้องเก็บให้หรอกเต็มถุง
ว่าลงมารีบหน่อยรอไปเร็ว
จนแม่ตกแผล
ปากตัวมึงเงี้ยนะโอ้
ลงมาอีกลงมา ลงมาจาก
ลงมาลูกลงมา มันไปยังข้างแน่จะตายแล้วลูก
เหยียบงาหน่อยเพิ่นหา เขาล่องเขาล่องได้ดอก
หูอยู่
นั่นละมันสิเหยียบงาหน่อยนะ
ลงมาลงมาคาบไว้บักงอนะคาบไว้แล้วก็ลงมา
อืมกลับไปงานโอนนะก็บอก
ได้เบิ่งใส่ระบบสปริงเกอร์ใส่ยา
มากับเด็กหน่อยเขาอยากกิน
ครับ
ก็เล่นน้ำลูกหลาน
ครับ
น่ะเพิ่นก็ได้ว่าลงกินลงกินเพิ่นว่า
เดี๋ยวก็ตีมันก็จะ
เงยนะ ระวังรถเด้อ
รถด้วยหนังใต้นี่
บักโยบ่อยู่บ้านบ่เหลื่อม
ไปกรุงเทพบางหวาน
เอา
โอเค ฮับแม่เพิ่นฮับแม่บางงาม ลองเจ้าลูก ไม่มีไม่หยัง มันเนี่ย
ได้ก็บ่เท่าที่ควรปีนี้ผมถ้าเวลาเฮาถ้าเฮาบ่อยู่บัดมันสิเวียนไปต้นไม้มันก็เอากองชูลงทางดินหินบ่ยกให้เฮา บ่ยกขึ้นจังซี่เสียแล้วมันก็มีแต่ได้เงินคันเบิดถัง
โอ้นั่นมันฉีดเป็นถัง
หลายถังก็ เทใส่ถังฉีดยามันถังฉีดยาแบบมันพายนั่นก็เคยมีเทใส่เครื่องกลร่อนจังซี่ เครื่องกลร่อนมันก็ เอาอันมันก็เอาเมีย
รถเขาแล่นไปแล่นมาก็จะไปจอดกิน
เขาก็อยากเขาก็แจ้งว่าลักของเลย
บอก เขาจะได้หน่อยบ้านเฮาก็จังให้เตอยู่เด้อ
เขาก็กินจนเบื่อแล้วไง
เกินแล้วมันสิมาหาจอบมันสิมาหาจอบ บอกกันแดงแห้งบอกกันหวานได
กินเป็นบ่
เป็นเหรอ
กินเป็นอยู่อ่ะ
กินไทยหน่อยหน่อยเป๊ะหน่อยหน่อยเดิน
เห็นเบิ่งต้นน้อยๆมีจักหน่วย หืมนับเบิ่ง หน่วยเดียวจังไดเว้ยแม่เบิ่งจักหน่วย
หนึ่ง สองสาม ว่าอร่อยนวลไหมเจ็ดแปดเก้า
น่า
เก้า
เห็นบ่น้องมันยังนับได้
กินน้ำตาล ได้ตื้อ ต้นทุเรียน อยากมาเบิ่งลำใหญ่ เด้ หน่วยมันไม่หันเด็ดแดงบางสุด เออ เนาะเชื่อมันก็สุกมึง บ้างเทือมันก็สุก ต้องเทือกับบ่สุก ไทยไทยไทยหน่วยบักเงาะ
คิดฮอดบักจ้อนเนาะ
เออ
จ้อนบ่ได้มานำหมู่
อันนี้อ่อน
ยังอ่อนอยู่ลูกอย่าไปเด็ดเด้ออย่าไปเด็ด เดือนหน้าจังมาเดี๋ยวพามากิน
มันไทยลูกเงาะไทยบักเงาะ ปุ๊ก
อืม
กับปุ๊กบักเงาะก็มีบางช่องมีบ่วะ บ่มี ไทยหน่วยบักเกือบทุเรียนบักฮัก
หันมา อ่ะบัดนี้ เอา
ย่านผล ไปกัดหมดเนี่ยไป โมงทางห้างไหน เข้าห้าง
นัดที่หาตื่นเจ็ดโมง
ได้ว่าแจ็คก็หนึ่งเขาที่หา
ไอ้ว่าลงมาย่ายแล้วเรียบร้อยหมดละ
แม่คุยกันตอนคืนบอกแต่แต่เช้าเนาะแต่เช้าเนาะอืมแต่เช้า
เดี๋ยวเวลามึงเร็วๆเขาเด้อมึงไม่เข้าเรียบร้อยแล้วตาผม
คือว่า อัดไปแล้วอัดไปแล้วแต่มันเงอย่าให้มันเง
เล่นมาแล้วนะ
รถ ระวังรถสุยดาก
เอาเบอร์
พูดทุเรียนตัวบุญโจ๊กปากหนัก
นะ เรากูมองก็บอกเงาะนี่ที่ล่ะ
มันมันจำแจมแน่นอน
เออมันแน่เว้ยลูกก็ตายโสดจะมายืดเหี้ยเดี๋ยวสมึง
ได้คำดาไม่บอกไม่นี่
ตอนนี้เป็นวิดีโอ
เอาแบบธรรมชาติ มังงอมันอาจจะแดงๆหน่อยเสียงเนาะ
ไม่ได้สี
ตายมันจะมีสีสันอันนี้มันเขียวมันข้นกับเขียว คนกับเขียวมันน้ำปลาใหม่แล้วก็บังงอ
ก็คนนั่นแดงเอาวะเนาะ
ต่อต่อมา
มันจะมีแอบถ่าย
เดี๋ยวไปหาคนรอเลยนะ กองเสีย
เปิดว่าติดเด้อ
ไอ้ยาเว้ยแหละปีนได้บ่มา เดี๋ยวดูว่า ไปทางไหนอีก
อิ่มอะไรเดี๋ยวมันกินเขาแล้วมันจะกินต่อมึงงอในถุงในรถได้มัน
ห้ามกินนะเว้ย
กินมันเอมห้ามจกทงบัด
อะไรวะ
หันหน้าหน่อยคุณตากล้อง
หาเนื่องไป ถ่ายไป
เขาก็ถ่ายวิดีโอ
ให้มึงเงาะเดือนละ
เออน่ะ
เฮ้ยไก่โหดอีใส่น่ากลัว
ไปวิดีโอ
เพื่อนทำไมก็คือสีชมพูเหรอ
ยังไงก็สีชมพู เฮ้ยนะฮะ ฮะบ่เป็นวิดีโอ
เดี๋ยว
วิดีโอ
เดี๋ยวเอาว่าพวกนั้นมามา
ตอนนี้มาลมแก้มด้วย โอ้ย
เอามาโชว์กัน
มาสามสามคนนั้น
สามคนสามคน
นี่วีโก้ดีกว่านี่วีโก้งามกว่า
วีโก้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 งามกว่า
ผู้ไหนใจ
เอาเอาสวย
เอาสวยๆเอางามๆเลยนะ
โอ้วิดีโอได้
นั่นแหละ
ๆเดี๋ยวไปเฮ็ดภาพนี่เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยนกเอาไม่กินตอนต้องเป็นท้อง
ไม่เป็นไรแม่เท้ากินมานี่
กิน
กินเอาไว้ก่อน
เอาไว้
เทลงเลยนะ
บ่บ่บ่ต้อง
เอาคนก่อนได้ยัง เฮ้ยพ่อจะไปเฮ็ดนาเกียรติ ไปถ่ายใจ
ดีเด้อมันเดินดินเด้อ
เออ
ให้เปล่าบอกแจกด้วย น่าเกลียดมาก
ยาย
เหมือนเก่าด้วย
ไม่ใส่เลย เอาแป้พวกหัวหลานนี่ได้แป้เฮาเอา คนหน่อยนี่บ่
เราคือคนที่รักกัน
เบิ่งน้ำเขา
แม่นมันรัดแล้ว
เหรียญมวนวะกำลังเหรียญฟัง เอามา
เทียนจะดับแล้ว
Happy birthday เอออาถรรพ์อาถรรพ์
อย่าซ่าอย่าซ่าอย่าซ่า
เฮ้ยดังจมูกเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่
ครั้งเดียว
เอาใหม่
เอาใหม่ละดีแล้ว
ไม่รู้ลูกขี้
หมอมิวหมอมิวกูเรียนจบมึงหรอเนี่ย
เอาก็บอกบอกว่าสิงทรงสิกทรงสิก
กำลังจะร้องไม่มีใครร้องตามหรอก
โอ้ย
ลืมเลยเห็นว่าบางนึง
น่ะ ไล่ลงไล่ลง
ตูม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  เดี๋ยวจะเป่าข้าวนี้ให้หมดเลย เป่าทีละเทียน
ทีหลังจริง
Birthday to you Happy birthday to you
เอา Happy
Birthday to you
เฮ้ยเอาเสียงนี้ด้วย
เอาไหม
เอาเสียงนี้เอา
ลืมเลย
น่ะ
อ่ะ
ตาบอดแล้วตุ๊กตาทางนี้
รอบเดียวเลย
เอาเอา เป่าหอมเลยวิว เป่าเป่าเป่า
Happy
เป่าปีกเล็กเป่าปีกเล็กเป่าปีกเล็ก
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
พอแล้วบอก
Happy birthday to you.